เอาละครับ และคนต่อมาครับ บิวตี้วรัญชนาระดมเล็กครับ รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง และตำแหน่งใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยครับ กับรองผู้จัดการกองประกวด Miss คนต่อมาครับ ไฮดี้อมันดาแมนดาเจนเซ่นครับ รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับ และอีกหนึ่งคนนะครับกับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับ และ First Runner Up Miss Grand International ครับ อิงฟ้าวราหะ และอีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้ครับ กับผู้จัดการกองประกวดของเรานะครับ คุณโกโก้อารยะสุภเลิก สวัสดีน้องๆทั้ง ห้า คนด้วยนะครับ ในฐานะรุ่นพี่นะครับ อยากให้พี่ๆทั้ง ห้า คนนะครับ ได้ทักทายน้องๆผู้เข้าประกวดของเราในปีนี้ครับอ่ะเริ่มทางด้านนี้ชาลอตครับ
สวัสดีค่ะ น้อง ๆ ทุกคนชาล็อตออสตินนะคะ รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทำให้เต็มที่ค่ะ ดึงศักยภาพของตัวเองให้ออกมาให้ได้มากที่สุด เพราะว่าวันนี้คือเกมมันเริ่มกันแบบจริงจังแล้วนะคะ มันคือการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเนี่ย Miss Grand นะคะ องค์กร Miss Grand เขาตามหาบุคคลที่สามารถร่วมงานกันได้อย่างเต็มที่นะคะ ก็ทำทุกวันให้เหมือนเป็นวันสุดท้ายค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บิวตี้วรัญชนานะคะ รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand ค่ะ แล้วก็รองผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand ค่ะ สดสดร้อนร้อนๆเลยทีเดียวนะ อย่ามาแตะตัวพี่เลยนะ ตอนนี้ เพราะถ้าแตะปุ๊บมือจะไม่ได้ ไม่ขอฝากอะไรมากมายค่ะ สิ่งที่ฝากก็คือว่าวันนี้เป็นอย่างไร วันสุดท้ายต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ วันนี้หนูเปลี่ยนกี่ชุดจำไว้เลย วันต่อวันวันที่สองหนูต้องเปลี่ยนมากกว่านั้น สามมากกว่านั้น และสุดท้ายหนูจะไม่มีชุดเปลี่ยนลูก ส่วนพี่วันนี้เปลี่ยนไปสามชุดแล้ว ดูพี่เป็นตัวอย่างอ่ะก็เอาเป็นว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นเฮ้ยเอาใหม่ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ไฮดี้นะคะ อแมนดา อแมนดา เจนเซน รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand ก็อยากจะฝากนะคะในเรื่องของ energy ละกัน เพราะเรามันค่อนข้างจะเต็งจ๋าเรื่องนี้อ่าวันนี้ energy ทุกคนน่าจะเยอะมากอยู่แล้ว เพราะว่ามันคือวันแรกเนาะแต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะ keep energy นี้ยังไงให้ไปถึงวันสุดท้าย และอย่าลืมว่า keep สติด้วยให้มันยาวไปจนถึงวันสุดท้ายในรอบตอบคำถามด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้อยากรู้หรือว่าสงสัยอะไรหรืออยากได้คำแนะนำอะไรก็มาถามพี่ๆได้ตลอดนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ฟ้านะคะ เอ่อ จริงๆ คิดว่าทุกคนน่าจะเตรียมตัวมาดีอยู่แล้วในการประกวดนะคะ เพราะว่ามีเวลาหลายเดือนก่อนหน้านี้ให้ทุกคนได้เตรียมตัวกัน แต่พี่ฟ้าว่าสิ่งสำคัญเลยที่อยากจะบอกน้องๆก็คือ สภาพจิตใจ ไม่ว่าเราจะเจอการวิจารณ์ หรือว่าคำแนะนำหรือคำติชมอะไรก็แล้วแต่ บางคนคือก่อนเข้ากองสดใสมาก ไม่ต้องยกตัวอย่างอะไรเลย ปีพี่ฟ้า ตัวพี่ฟ้าเอง energy มาเยอะมาก แต่พอเวลาเราเจอแรงกดดันหรือว่าคำความคาดหวังจากแฟนคลับ หรือว่าแฟนนางงามก็แล้วแต่บางทีทำให้เรากลายเป็นคนที่ drop ลงไปได้ เพราะฉะนั้นอยากให้เชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆ ไม่ว่าเราจะแต่งตัวแต่งหน้าทำผมอะไรก็แล้วแต่ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างวันนี้ที่ฟ้าได้ดูก็คือ บางคนชุดที่มาตอนแรกสวยมากๆ แต่อาจจะโดนแม่ๆกระเทยบอกว่าเฮ้ยไม่สวยเปลี่ยนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่พอเปลี่ยนปุ๊บกลับกลายเป็นว่าจากที่สวยอยู่แล้วกลายเป็น drop ลงไปอย่างเงี้ยบางทีอยากให้มั่นใจในตัวเองเยอะๆ ถ้าเรารู้สึกว่าความมั่นใจบางทีถ้ามันมันมันส่งออกมาจากข้างในอ่ะมันจะทำให้เราดูสวยดูสง่าได้เองนะคะ ก็อยากให้เชื่อในตัวเองเยอะๆ บางทีการเลือกชุดหรืออะไรก็ตามในแต่ละวันที่เราทำกิจกรรม ถ้ารู้สึกว่าสมมุติพี่เลี้ยงบอกให้ใส่ชุดนี้ แต่เรารู้สึกว่าเราใส่แล้วไม่มั่นใจไม่สวย ก็ไม่ต้องใส่ใส่ชุดที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ เพราะว่าในทุกๆวันเรามีกิจกรรมให้ต้องทำให้ต้องเดิน ให้ต้องเจอสปอนเซอร์ ให้ต้องเจอผู้ใหญ่ หรือเจอแฟนคลับอะไรก็แล้วแต่ ขอให้น้องๆเชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆ แล้วก็มีสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง เพราะว่าการมาอยู่จุดนี้พี่ฟ้าเชื่อว่ามันไม่ง่ายเลย ไม่ต้องดูใครเลยดูอย่างพี่ปีที่แล้วก็คือสาหัสอยู่เหมือนกัน ท้ายที่สุดอยากอยากบอกให้รู้ว่าบางคนถ้าสมมุติว่าโดนสาปเยอะ โดนด่าเยอะ โดนว่าเยอะไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มง อย่างปีพี่ฟ้าพี่ฟ้าโดนสาปทุกวันตอนห้าทุ่มทุกวันจริงๆ เป็นเวลา <laughs> เป็นเลิก ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้ตำแหน่งหรือว่าเราไม่สมควร เพราะฉะนั้นถ้าสมมติอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจ หลีกเลี่ยงที่จะอ่านได้ที่จะเจอได้ ก็หลีกเลี่ยงนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ท้ายที่สุดก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ พยายามมีแรงบันดาลใจได้ แต่ว่าอย่าอย่าไปก๊อปปี้ใคร เพราะไม่งั้นคนจะจำเราไม่ได้ พยายามหาเขาเรียกว่าการหาแสงมีรูปแบบหลากหลาย เราไม่จำเป็นที่จะต้องหาแสงในทางที่ พยายามหาแสงในทางที่เป็นแสงของเรา รูปแบบของเรา แล้วคนจะจำเราได้ คนจะรักเรานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม วันนี้เป็นวันแรก ตื่นเต้นกันไหมคะ รอเวลานี้มานานแล้วใช่ไหมคะ บางคนก็ประกวดตั้งแต่ อุ้ย ปีที่แล้ว ต้นปีต้นปีที่แล้วใช่ไหมฮะอ๋อสิ้นปีที่แล้ว โอเคก็ต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก พี่ๆทุกคนพูดไปหมดแล้ว ก็ <laughs> อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองสวยที่สุด และรู้ว่าตอนนี้เรามาทำอะไรกำลังทำอะไรอยู่ อยากให้มีสติ ไม่ว่าจะมีดราม่าหรือว่า หรือว่าแสงไปส่องที่ใครมาก อย่างเช่นตัวตัวเต็ง อยากให้ทุกคนคิดว่าวันนี้เป็นแค่วันแรก ยังไม่ได้นับอะไรเลย คะแนนยังไม่ได้คะแนนเริ่มเก็บแล้ว แต่ว่าเรายังมีเวลาเกือบเดือนนี่ถูกไหมอย่าเพิ่งท้อสิ บางคนก็เป็นตัวเต็งก็อย่าเพิ่งดีใจไป ตัวเต็งตุ๊บก็มี ตัวตุ๊บมงก็มี ค่ะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ก็ถ้าเกิดมีอะไรเข้ามาถามได้ หรือว่าไม่อยากถามเพื่อน อยากคุยกับพี่สตาฟหรือว่าคุยกับพี่นวัดหรือคุยกับพี่ก็ได้ หรือคุยกับพี่ๆปีสองพันยี่สิบสองก็ได้ เข้ามาคุยได้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจทุกคนค่ะ
ครับผมอ่ะอีกหนึ่งคำถามสำหรับผู้จัดการกองประกวดนะครับ ในเรื่องของสำหรับว่าที่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ที่เราต้องการเนี่ยกับบุคคลที่เราจะมาทำงานร่วมกับองค์กรเราต้องการคนแบบไหนครับโกโก้
ก็คนที่ทำงานง่ายบอสบอสให้ทำอะไรก็ทำนะคะ แล้วก็คนที่เป็นน้ำที่ที่ไม่เต็มแก้วที่ต้อง
ครับผม
ที่เขาเรียกว่าอะไรอะน้ำไม่ล้นแก้วไม่ใช่น้ำไม่เต็มแก้ว เติมได้ตลอด อยากเติมก็เติมได้ตลอดเวลาใช่ค่ะ แล้วก็มี signature เป็นของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็คนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง คือแสดงออกมาให้ทีมงานให้บอสเห็นให้ทุกๆคนเห็นว่าคุณเป็นยังไงทำไมบริษัท Miss Grand จะต้องเลือกคุณ ปีนี้มี top สิบ
ครับ
มีมงสิบมงทำไมอ่ะเจ็ดสิบเจ็ดคนเขาต้องเอาคุณสิบเอาแค่สิบคน แล้วคัดเหลือห้าแล้วก็มีที่หนึ่งเพียงหนึ่งเดียว present ออกมาให้บอสให้ทุกๆคนเห็น คณะกรรมการอยู่รอบตัวเรา ทีมงานทุกคนคือคณะกรรมการ ทำแสดงออกมาให้เห็นทั้งต่อหน้าและลับหลังว่าคือเป็นยังไงบางคนถ้า fake fake จนจบการประกวดนะคะก็คนที่ทำงานง่ายพร้อมที่จะทำงานตลอดเวลานะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับผู้จัดการของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอถามอีกสี่สาวทิ้งท้ายแล้วกันนะครับ ก็ถือได้ว่าเรียกได้ว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับเรียกมีชื่อเสียงมีเงินมีงานนะครับสำหรับทุกๆคนเลย เรามีอะไรอยากจะบอกน้องๆของเรานะครับสำหรับว่าที่ Top สิบ Miss Grand Thailand ในปีนี้ไหมว่าสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างรวดเร็วอยากให้น้องๆเนี่ยได้ตั้งมือตั้งรับยังไงบ้างกับจุดตรงนี้ครับ
ก็ถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายค่ะ ทุกอย่างบางทีมันต้องอยู่ในความแบบว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟ้าเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคนเก่าที่เคยประกวดแล้วกลับมาบางคนอาจจะรู้สึกมีปมในใจว่าเฮ้ยเราเราเคยมาแล้วแล้วคนจะเบื่อเราไหมคนจะรู้สึกว่าเราเป็นเด็กเก่าแล้วกลับมามันจะต้องกดดันตัวเองมากกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยจริงๆพี่ฟ้าอยากจะบอกว่าความกดดันบางทีทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จเลยอีกหนึ่งปัญหาหลักเลยนะคะอยากให้เป็นตัวเองให้เต็มที่เก่าใหม่พี่ฟ้าว่าไม่สำคัญแล้วก็อย่างที่พี่โก้บอกก็คือบางทีการเป็นตัวเต็งเนี่ยบางทีพอมาเครียดมากๆนะบางทีพี่ฟ้าอยากจะบอกนะว่าการที่ไม่ได้เป็นตัวเต็งบางทีมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันไม่ได้มีใครมาคาดหวังกับเรามากเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะจอยแล้วก็เต็มที่ได้ทุกอย่างแต่บางทีคนที่เป็นตัวเต็งเนี่ยบางทีมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้แค่แต่งหน้าพลาดนิดเดียวอ่ะก็โดนสาปได้โดนด่าได้เพราะฉะนั้นบางทีทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียของมันนะคะก็อยากให้ตัดคำว่าตัวเต็งหรือว่าตัวเขาเรียกอะไรนะนางปาดออกไปนะคะทำให้เต็มที่ที่สุดและท้ายที่สุดเนี่ยความเป็นสตาร์ในปีนี้เนี่ยพี่ฟ้าเชื่อว่าน้องๆทุกคนมีความเป็นสตาร์อยู่แล้วทุกคนมีข้อดีมีเอกลักษณ์มีออร่าต่างกันบางคนอาจจะร้องเพลงได้อันนี้ก็ดีไปอีกแบบหรือบางคนอาจจะเต้นเก่งรำเก่งหรือมีความสามารถในด้านอื่นๆพี่ฟ้าเชื่อว่าแต่ท้ายที่สุดนะบางทีสวยอย่างเดียวหรือว่าเราเดินเก่งอย่างเดียวมันไม่พอจริงๆเพราะว่าด้วยยุคสมัยมันเปลี่ยนบริบทของนางงามมันก็เปลี่ยนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวที Miss Grand Thailand คือคนที่มาประกวดเนี่ยเราไม่ได้ต้องการหาคนที่มีมงอย่างเดียวแล้วมีสายสะพายอย่างเดียวแล้วบอกว่านี่คือ Miss Grand Thailand แต่คุณจะต้องต่อยอดให้กับองค์กรได้และสิ่งที่มันพ่วงไปด้วยคือคุณสามารถที่จะต่อยอดชีวิตตัวคุณเองได้ครอบครัวพี่ฟ้าเชื่อว่าในนี้เกินครึ่งหนึ่งมาทำเพื่อคนข้างหลัง ตัวเองอาจจะเป็นปัจจัยรองด้วยซ้ำอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะมีชื่อเสียงอยากจะมีงานอยากจะมีแฟนคลับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยบางทีมันผ่านไปเร็วมากวันเวลาทุกวันนี้มันผ่านไปเร็วมากจริงๆค่ะทำทุกวันให้เต็มที่ อยากร้องไห้ร้องได้บางทีวันนี้รู้สึกกดดันหรือว่าตัวเองทำออกมาไม่ดีพี่ฟ้าเองพี่ฟ้าก็ทำเหมือนกันบางทีรู้สึกว่าวันนี้น้อยมากๆร้องไปเลยร้องในห้องน้ำแล้วบางทีร้องเหมือนแบบเหมือนใน เอ็ม วี อ่ะเปิดฝักบัวแล้วร้องไห้เพราะกลัวรูเมทจับได้ว่าเราร้องไห้ไง
ครับผม
การร้องไห้ก็ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ได้เข้มแข็งบางครั้งคนเข้มแข็งก็สามารถที่จะแสดงความรู้สึกออกมาได้เช่นกันวันนี้ฉันร้องไห้แล้วพรุ่งนี้ฉันเอาใหม่ฉันแต่งหน้าฉันทำผมฉันแต่งตัวด้วยความมั่นใจเริ่มใหม่ท้ายที่สุดก็คือ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ไม่ต้องน้อยใจเพราะอย่างที่บอกว่าพอมันมีสิบตำแหน่งด้วยกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าบางครั้งเนี่ยตำแหน่งจะเป็นตัวชี้วัดว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน เพราะฉะนั้นแสงที่มีหรือว่าแฟนคลับการมีแฟนคลับบางคนอาจจะรู้สึกว่า มันง่ายมันไม่ได้ง่ายจริงๆอย่างที่พี่ฟ้า การจะ take care แฟนคลับอาจจะทำให้เราเหนื่อยมากกว่ากว่าเพื่อนเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งอย่างเช่นเวลาตอนช่วงที่พี่ฟ้าประกวด คนอื่นขึ้นไปอาบน้ำกันแล้วหลังจากเสร็จกิจกรรมแต่เราต้องนั่ง take care แฟนคลับอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อให้เขารู้สึกว่าการที่มาเจอเราหรือมา support เราหรือเสียเงินให้เราเนี่ยอย่างน้อยเขาได้รับการแบบว่า service กลับไปบ้าง มันก็ไม่ได้หมายความว่า ทุกอย่างมันจะได้มาง่ายๆเพราะฉะนั้นก็คือแฟนคลับเราจะทำยังไงเราต้องนึกถึงว่าลองไม่ต้องไม่ต้องนึกถึงใครนึกถึงตัวเองว่าการที่ฉันจะไปเป็นแฟนคลับใครสักคนหนึ่ง จะไปเสียเงินให้เขาจะเสียเวลาลางานมาเพื่อจะมาเจอเขามาชูป้ายไฟหรือมาทำอะไรก็ตาม เขาก็ไม่ได้อะไรเลยเขาจะได้อะไรจากอะไรจากเราไป คือความสุขแล้วก็แรงบันดาลใจอันนี้เราต้องหาให้เจอว่าแล้วตัวเราอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครได้มากพอหรือยังเป็นตัวอย่างดีๆให้ใครสักคนหนึ่งได้มากพอหรือยังลองย้อนกลับมาถามตัวเองเพราะว่าบางคนน้อยใจใช่สิฉันไม่มีแฟนคลับใช่สิฉันไม่มียอด follow บางทีฉันทำดีเท่าไหร่คนก็มองไม่เห็น ไม่จริงเสมอไปอันนี้อยากจะชื่นชมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างน้องสแตมจังหวัดลพบุรีอันนี้ก็เห็นถึงความพยายามก่อนเข้ากองว่า ตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเลยถูกไหมแต่ว่าคนมันเห็นถึงความพยายามความตั้งใจเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราจะไปโทษ โชคลาภหรือเราจะไปโทษ สิ่งที่คนหนึ่งจะมียอด follow หรือมีแฟนคลับอย่างเดียวก็ไม่ได้บางทีเราต้องหันกลับมามองตัวเองเยอะๆซึ่งพี่ฟ้าก็ เป็นกำลังใจให้อันนี้เป็นสิ่งที่ เวลาคนบอกว่าใช่สิบอสหา star หนูก็เป็นได้หนูก็เป็นได้เหมือนกันเลือกหนูสิคะ หนูก็เป็นได้หนูก็มีความต่างจากเพื่อนแต่พี่ฟ้าพูดตรงๆว่าบางทีพี่ฟ้าเองอ่ะก็แอบมองแอบส่องเหมือนกันแต่ก็ยังไม่เห็นความเป็น star ที่พูด เพราะฉะนั้นพูดให้น้อยแต่ต่อยให้หนักทำให้เห็นเพราะว่าบางครั้งการที่เราพูดเยอะความคาดหวังมันมาแล้วเราทำไม่ได้มันก็จะย้อนกลับเข้าหาตัวเองแต่ถ้าเราพูดน้อยแล้วเราแสดงให้เห็นเลยมันจะทำให้เราว้าวได้แล้วก็แสงมันก็จับเราได้ตลอดทุกช่วงการเวลาพยายามมองหาจุดเด่นของแต่ละแคมเปญที่ตัวเองได้รับหรือแม้กระทั่งการถ่ายรูป ให้สปอนเซอร์ สินค้าต่างๆเราลองนึกภาพว่าเฮ้ยเพื่อนมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดคนเราจะถ่ายรูปยังไงให้สปอนเซอร์ซื้อเรา ห้ามทิ้งห้ามทิ้งหรือห้ามมองข้ามสปอนเซอร์เด็ดขาด เพราะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยวันนี้มีสปอนเซอร์เข้ามายกตัวอย่างห้า ห้ารายการด้วยกัน
ครับผม
บางคนอาจจะถ่ายเพื่อที่ให้มันแบบ จบๆไปตอนที่พี่ฟ้าได้สินค้ามาในการที่จะต้องถ่ายให้สปอนเซอร์พี่ฟ้าตั้งใจแล้วก็หาคอนเทนต์ที่ทำให้มันต่าง ให้ได้เพราะอย่างน้อยเนี่ยเวลาพี่ฟ้าสมมตินะสมมติว่าสปอนเซอร์ซื้อเรา ยกตัวอย่างอย่างปีที่แล้วอย่างพี่แป้งวิงไว้มันสามารถที่จะต่อยอดไปได้ในอนาคตคุณอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้คุณอาจจะต่อยอดให้กับตัวเองแล้วก็องค์กรได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นเล็กๆน้อยๆก็อย่ามองข้ามเด็ดขาด สูง หรือว่าไม่สูงผอมหรืออะไรก็ตามหรือพี่ฟ้าว่า beauty standard บางคนน้อยใจว่าตัวเอง สู้เพื่อนไม่ได้บางคนบางทียืนข้างๆเพื่อนแล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบโหตัวเล็กจังเลยนู่นนี่นั่นไม่เกี่ยวเลยคนตัวเล็กก็สามารถเป็นเล็กพริกขี้หนูได้ส่วนคนตัวสูงก็สูงยังไงให้มันรู้สึกว่ามันเฉิดฉาย เพราะฉะนั้นปมต่างๆอย่าเอาเก็บมาใส่ใจความเป็นสตาร์มันอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ข้างในจริงๆพี่ฟ้าก็ เป็นกำลังใจให้แล้วก็รอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ครอบครัวมิสแกรนด์รอที่จะได้ทำงานด้วยกันก็พร้อมผลักดันทุกคนค่ะมีอะไรก็สามารถที่จะเจอสามารถที่จะขอคำแนะนำได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นแบบ
ครับผม
direct บางทีอาจจะไม่ได้ตอบแต่ถ้าเจออย่างเงี้ยสามารถแบบเฮ้ยพี่ฟ้าเครียดเรื่องนี้หรือขอคำแนะนำเรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาขอคำแนะนำได้เลยยินดีมากๆค่ะ
ครับผมขอบคุณอิงฟ้าด้วยนะครับสำหรับข้อแนะนำดีๆอ่ะ อีก สาม คนไปที่ไฮดี้บ้าง ตลอดระยะเวลาการประกวดของเราเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับตามหน้าจอทั้งแฟนคลับและเพื่อนผู้เข้าประกวดเนี่ยเห็นว่าไฮดี้เป็นคนที่มี energy เยอะมาก มีพลังเยอะมาก เรามีวิธียังไงครับที่จะ heal ให้ตัวเราเนี่ยมีพลังมี energy ตลอดเวลาตลอดทั้งการประกวดครับ ถึงแม้ว่าในใจบางทีเราอาจจะเหนื่อยบ้างก็ตาม
ใช่ค่ะ ก็เอ่อแต่ละคนจะมีวิธี heal ความรู้สึกของตัวเองที่ต่างกันเนาะ อย่างไฮดี้เองก็จะรู้จักตัวเองดีว่าเราเป็นคนที่ชอบทำอะไร และการที่ไฮดี้มาเข้ากองประกวดเก็บตัวกับเพื่อนๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบเรา enjoy มากๆจากลึกๆของเราข้างใน เราชอบแต่งตัวสวยๆ มาตั้งแต่เด็กๆ ชอบแต่งหน้าทำผม ชอบแบบ คือชอบทำอะไรแบบนี้มาตั้งแต่แบบ ยังไม่ได้มีใครมาสนับสนุน หรือเรายังไม่ได้มีโอกาส แต่พอวันนี้เรารู้สึกว่าเราได้รับโอกาสครั้งนี้แล้ว เรายิ่งอยากทำให้มันดีมากยิ่งขึ้น และบวกกับนิสัยส่วนตัวที่ยิ่งนอนน้อยก็จะยิ่งดีด เป็นมาตั้งแต่ตอนแบบปั่นงานของอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วนอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนอนไม่ได้เลยต้องรีบทำให้เสร็จ วันต่อไปก็จะกลายเป็นคนดีดชนิดที่แบบเฮ้ยกินกาแฟมากี่แก้วอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบไม่ได้กินอะไรเงี้ยมันเป็นด้วยของเราเอง แล้วก็ ความเสมอต้นเสมอปลาย เวลาเราอยู่กับสื่ออยู่กับพี่ๆอยู่กับใครก็ตามแต่ในกอง คือเราเป็นตัวเองในแบบนี้ เราเป็นคนชอบเล่นแบบนี้ ชอบทำให้คนรอบข้างสนุกสนานอะไรเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ แล้วพอเราไม่ได้เมคมันขึ้นมา เราไม่ได้เฟกว่าเฮ้ยหนูเป็นคนสนุกนะ แต่ความเป็นจริงเราอาจจะแบบไม่เลยฉันชอบอยู่เงียบๆอะไรเงี้ย เราไม่ได้เราไม่ได้เมคมัน ทุกครั้งมันก็เลยจะเป็นแบบ energy ของตัวเองออกมาอยู่แล้ว ไม่ได้แปลว่าคนที่จะไม่มี energy แบบนี้จะไม่ดีนะ มันอยู่ที่การ represent ออกมาด้วยว่าเราต้องการที่จะเป็นตัวเองให้คนอื่นเห็นแบบไหนไฮดี้เป็นแบบนี้แล้วก็แชร์ออกมาแบบนี้เลยทำให้เหมือนทุกคนเป็นเพื่อนสนิทของเราอะไรเงี้ยเราให้ใจกับทุกคนออกไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วทำให้ทุกๆครั้งที่ไฮดี้ทำงานหรือว่าออกมาเจอเพื่อนๆอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบ สนุกสนานอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
อยากบอกว่า ทำกิจกรรมอะไรอ่ะให้เป็นตัวเองไปเลยนะแล้วก็ให้มันปรับ adapt กับสินค้านั้นๆหรือว่า ผลิตภัณฑ์นั้นๆอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าบางทีถ้าเกิดว่า เขาต้องการแบบไหนเราก็ต้องดูแล้วก็เอามาปรับใช้ให้เข้ากับเราแล้วมันจะมีความเป็นตัวเราอะเข้าไปในทุกๆชิ้นทุกๆผลงานแล้วบางทีเนี่ยคนคนที่เขาจะเลือกสปอนเซอร์เขาก็จะเลือกจากการที่แบบเฮ้ยเราชอบคน feeling แบบนี้คนลุคแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เป็นตัวเองไปเลยอยากให้ทุกคนดึงตัวเองออกมาจริงๆนะเพราะถ้าทุกคนจะเริ่มแบบ make ว่าฉันวางลุคไว้แบบนี้ลุคจะต้องเป็นนางพญาเท่านั้นแต่จริงๆเราฉันเป็นแบบเด็กโอ๋ที่แบบว่าเฮ้ยอยู่กับเพื่อนเราเป็นสาวตลกเป็นแบบเด็กอ่องๆแบบว่าเฮ้ยพูดไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบนึกออกไหมมันจะไม่มีความเป็นตัวเองอยู่ในการคุยกับเพื่อนๆเลยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการหรือพี่ๆสตาฟทุกคนอะไรเงี้ยเราก็จะมีความแบบฉันต้องเป็นนางพญาฉันจะไม่คุยเล่นกับใครอะไรเงี้ยบางทีมันทำให้เสน่ห์ในตัวเราอ่ะมันน้อยลงไปด้วยเพราะว่าไฮดี้เองอ่ะเป็นคนที่แบบเป็นตัวเองไปเลยแล้วเรามารู้จาก feedback เองทีหลังว่าเอ้าจริงๆเราเป็นคนมีเสน่ห์หรอไม่เคยรู้เลยนึกออกไหมคือจริงๆเราไม่ได้แบบทำมันขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าเออคนชอบที่เรามีบุคลิกแบบนี้หรือว่า energy เราแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เป็นการที่แบบส่งผลดีไปเรื่อยๆแล้วก็อยากจะฝากเอ่อเรื่องของการที่ถ้าวันไหนเราทำไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังไว้ เช่นถ้าน้องๆได้ดูการประกวดปีที่แล้วในรอบขวัญใจขอนแก่นไฮดี้เองก็ไม่ใช่คนที่ทำดีเลยตอบคำถามคนแรกตุ๊บแบบเอาแม่เจ้า สวยละฉันตอบไม่ดีเลยสติกระเจิดกระเจิงหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไฮดี้ ไม่ไม่ปล่อยวาง มันอาจจะส่งผลเสียต่อรอบต่อต่อไปในอนาคตได้ด้วย เพราะฉะนั้นให้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันจะดีที่สุดเลย วันนี้เราทำดีชมตัวเองเยอะๆเลย <laughs> แกเก่งว่ะทำได้ไงอ่ะเฮ้ยเรื่องนี้คิดได้ไงวะอย่างเงี้ยชมตัวเองไปเลยแกไม่มีใครชมแล้วก็ชมไปเองเลยจบนึกออกไหมมันคือการสร้างกำลังใจให้ตัวเองด้วย positive thinking เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมาก ถ้าเราสามารถที่จะค่อยๆฮิวให้ตัวเองแบบมีความคิดที่แบบเป็นทางบวกได้อะไรเงี้ย ถ้าคนคอมเมนต์เราไม่ดี รอดูเลย เจอแน่ จะทำให้รู้เลยว่าคอมเมนต์เนี้ยมันไม่จริง
อ่า
นึกออกปะมันทำให้เรากลับไปพัฒนาตัวเองด้วยในอนาคต อยากเอาเก็บมาคิดแบบ <laughs> นอยอยู่หลังมุมห้องแบบพี่คะหนูพลาดมากเลยหนูไม่น่าตอบแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราแบบ drop เงียบหายไปเลย แล้วมันจะไม่ได้ส่งผลดีกับเราในอนาคตเลยจริง ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำพลาดไม่เป็นไรช่างมัน คอมเมนต์แย่ใช่ไหมรอดูเลย เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู แล้วก็พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าฉันนี่แหละสมควรได้รับตำแหน่ง ฉันนี่แหละทำดีมากทำเต็มที่มาก และทุกคนที่เคยด่ามาเคยพูดมาไม่เรื่องไม่ไม่เป็นเรื่องจริงเลย และทุกคนก็จะแบบนึกออกมา ว่ามันจะเป็นอะไรที่เราสมควรได้รับมากๆ แล้วเราจะภูมิใจในตัวเองมากๆทำทุกวันให้เต็มที่ มีอะไรไม่ต้องคิดเยอะทำไปเลย มีอะไรก็คือแบบเต็มที่ไปเลย แล้ววันหนึ่งจะไม่มาคิดเสียใจเลยว่าแบบทำไมวันนั้นไม่ทำแบบนี้ทำไมวันนั้นเรามานั่งนอยแบบนี้ทำไมวันนั้นเราเก็บคอมเมนต์มาคิดจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเลยในอนาคตเราก็จะแบบฉันเต็มที่แล้ว ไม่ว่าเราจะได้รับตำแหน่งหรือไม่ได้รับตำแหน่ง วันนี้แสงเข้ามาแล้ว ทุกคนกำลังจับจ้องมาก ๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้หรือไม่ได้วันนี้คุณได้โอกาสเยอะขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่แล้วก็สู้ๆค่ะ มีอะไรปรึกษาได้เหมือนเดิมนะคะ
ขอบคุณไฮดี้นะครับอ่ะไปต่อกันที่บิวตี้บ้าง เขาเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ด้าน
ค่ะ
performance มีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆเกี่ยวกับด้าน
อ๋อ
performance ไหมครับ
โอ้โห ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าพี่เป็นคนที่ perfectionist สูงมาก สูงแบบที่ว่าตั้งไว้ร้อยวันนี้ต้องทำร้อยพรุ่งนี้ต้องทำร้อยหนึ่งวันต่อมาร้อยสองร้อยสามอยู่อย่างนี้ ไม่ร้อยยี่สิลูก เพราะว่ามันมีต้องสามสิบวัน ถ้าเราทำร้อยยี่ร้อยแปดแล้วพี่จะทำสติพี่ไปไหนมันไม่ได้ไง
แต่มันจะเกิน
ให้พี่เดินตะแคงวันต่อมาให้พี่ตีลังกามันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ พี่ถึงได้บอกว่าบางทีเนี่ยการที่เราเป็นอะไรที่ perfectionist สูงเนี่ยบางทีมันเป็นข้อเสียนะอืมเพราะว่าเหมือนกับว่าเราตั้งกฎของเราไว้ว่า เฮ้ย วันนี้ฉันต้องเปลี่ยนห้าชุด และห้าชุดฉันต้องเร็ว และเร็วไม่พอหน้าผมฉันต้องเปลี่ยน และเปลี่ยนไม่พอรูปฉันต้องลงเร็วที่สุด ลงเร็วที่สุดไม่พอ รูปฉันต้องเป็นหนึ่งในรูปที่แบบกองแชร์เท่านั้น คือพี่คิดอย่างเงี้ยทุกวัน ว่าแบบว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันทำให้การประกวดของพี่อ่ะมันเป็นกราฟเส้นตรงแบบเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ปวดฉี่ มันเงียบฉี่ แฟนนางงามเขาเฮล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 แต่ในใจพี่อะ มันเงียบอ่ะ มันเงียบอ่ะ มันเหมือนแบบว่า อ่า วันนี้ก็ทำร้อยสองนี่ วันต่อมาร้อยสามแล้วกัน วันต่อมาร้อยสี่แล้วกัน อีกนิดนึง ทำอยู่อย่างเงี้ย พอพี่คิดว่าพอพี่ตั้งกฎไว้สูงมากไงคะ พี่ไม่สามารถดันบาร์ตัวเองลงมาได้เลยอะจนนั้นทำให้พี่กดดันตัวเองค่ะ พี่เลยขอฝากไว้สั้นๆเลยนะ การที่ performance มันจะต้องดีไหม ดีค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพื้นฐานหนูต้องแน่น ไม่มีใครทำท่าไม้ตาย พี่ขอพูดนะคะ ชุดว่ายน้ำมีประมาณสามรอบ ชุดราตรีประมาณห้ารอบ หนูจะทำชุดไม้จะทำท่าไม้ตายแปดรอบเลยเหรอคะ คุณพระ หนูจะทำยังไงแปดรอบให้มันไม่เหมือนกันสักรอบอย่างเงี้ย หนูตั้งบาร์อย่าตั้งบาร์แบบพี่เลยมันบ้า จริงๆมันบ้า พี่ขอฝากแค่ว่า หนูทำ performance ของตัวเองค่ะ เอาพื้นฐานให้แน่น ทำให้เนียบ ทำให้เป็นที่จดจำ เอาแบบน้อยก็ได้ แต่ว่าโก้ มากแต่ไม่เวอร์ นึกออกไหมคะ ให้เขาตลกแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ตลกแต่ทำไมเดินสวยวะ เอาแบบนี้ รู้ไหมคะ เอาแบบนี้ พี่รู้สึกว่าพี่ประสบความสำเร็จมากในเรื่องของนี้ เพราะพี่ได้เป็น Catwalk Training ของเวที Miss Grand พี่เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นจริงๆนะคะ อย่าให้น้องได้ทิ้งมันใน performance ในในทุกด้าน นั่งนอนยืนเดินอะไรก็ตามแต่ทำให้เป็นเป็นนิสัยกิจวัตร แม้บางคนเด้งตัวขึ้นมาเลยนะ เห็นนะ กล้องมันจับตลอดนะสาว สาวทำวันนี้พรุ่งนี้สาวบอกว่าไม่เอาแล้ว วันนี้วันนี้สวยพรุ่งนี้ช่างมันอย่างเงี้ย มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่พี่อยากสรุปเลยก็คือว่าทำให้เต็มที่ทำให้ดี แล้วก็เพื่อนใส่สองร้อยเราไม่ต้องใส่สองร้อยห้าสิบนึกออกไหม เราไม่ต้องใส่สามร้อยเราเตรียมมาร้อยเราก็ใส่ร้อยค่ะ พี่ขอย้ำพื้นฐานเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆสำหรับ performance ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณบิวตี้ด้วยนะครับอ่ะด้าน performance ละต่อไปมาที่ชาลอตกันบ้าง เราได้เห็นนะครับสำหรับชาลอตเนี่ยนะครับกว่าจะมาประสบความสำเร็จอย่างเช่นวันนี้ก็มีการในเรื่องของการพัฒนามาหลากหลายด้านเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งการร้องเพลง การนะครับไปพบนะครับสำหรับสื่อเจอคนหมู่มากต่างๆเนี่ยเรามีวิธีอย่างไรที่เป็นจุดที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองตั้งแต่จุดนั้นมาจนถึงจุดนี้ แล้วเราก็ประสบความสำเร็จอย่างเช่นวันนี้ครับชาลอต
ค่ะก็จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่ประกวดเนี่ยพูดจริงๆว่าเหมือนมาเข้าค่าย มาหาเพื่อนๆมาเจอเพื่อนใหม่ ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าตัวเองจะได้เข้ามาถึง top สิบ แต่พอเข้ามาถึง top สิบเราต้องทำให้ทุกคนเห็นว่าทำไมเราถึงคู่ควรกับตำแหน่ง top สิบ ในเมื่อหนึ่ง อันนี้อ่านมาว่าเราก็ไม่ได้เดินดี performance performance เราก็ไม่ได้ดี มีคำติหลายอย่างมากที่สุดเอ้ยอีกคนนึงสมควรมากกว่า คนนู้นสมควรมากกว่า แต่วันนี้มันเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ต่อให้หนูจะเดินไม่ดี แต่ว่ามันมีอีกหลายหลายอย่างและหลายด้านที่หนูสามารถนำมาพัฒนาได้ เพียงแค่ขอโอกาส ซึ่งมิสแกรนด์ให้โอกาสหนูในการไปเรียนร้องเพลง หนูไม่ได้ตำแหน่งเอ่อ Rising Star ของหมอลำ แต่หนูก็มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองได้ เพราะว่าการพัฒนาของตัวเอง ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า ต่อให้เราไม่ได้เป็นคนที่มงใหญ่ หรือต่อให้เราไม่ได้มงเลย ถ้าคุณทำให้เห็นว่าคุณมีศักยภาพมากพอที่บอสจะสามารถเอ่อนำคุณมาพัฒนาต่อได้เนี่ย ก็ต้องทำตรงทำตรงนี้ให้มันดีเอ่อมงกุฎมันไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดค่ะว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จ เราก็ไม่ไม่ได้คนมงใหญ่ เราเป็นแค่หนึ่งในสิบแต่เราก็พูดได้ว่าเราประสบความสำเร็จได้ก็เพราะว่ามีองค์กรให้โอกาส แล้วก็เราพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ
ครับผมและนี่นะครับคือคำแนะนำจากรุ่นพี่ของเราครับ ขอบคุณชาลอตบิวตี้ไฮดี้อิงฟ้าและโกโก้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นพี่ของเราทั้ง ห้า คนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้รุ่นพี่ของเราพักผ่อนกันสักครู่หนึ่งนะครับ แน่นอนครับว่าในช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวทางกองประกวดจะขออนุญาตนะครับ แนะนำนะครับสำหรับนี่เลยนะครับพี่ๆทีมงานนะครับของกองประกวดของเรา